ครุฑสีต่างๆ บนโฉนดที่ดินหมายถึงอะไร ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมตราพญาครุฑสีต่างๆ ที่อยู่บนโฉนดที่ดินนั้น มันมีความหมายแตกต่างกันยังไง วันนี้ฝนเล่าให้ฟังค่ะ ครุฑสีแดงนะคะก็คือโฉนดที่ดินนสสี่ซึ่งเป็นหนังสือสำคัญที่แสดงกรรมสิทธิ์ ผู้ถือครองสามารถซื้อขายได้โอนได้แบบถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ โดยส่วนมากโฉนดที่ดินที่มีการถือครองกันก็จะเป็นครุฑสีแดงตัวนี้แหละค่ะ ต่อไปเป็นครุฑสีเขียวค่ะ ก็คือหนังสือนส 3 ก เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินนั้นๆนะคะ ไม่ใช่โฉนดที่ดินนะคะ ย้ำอีกที ตัวนี้ไม่ใช่โฉนดที่ดินนะคะ แต่ว่าสามารถซื้อขายจำนองแล้วก็สามารถยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินได้ ไปเป็นครุฑสีดำค่ะ ครุฑสีดำก็คือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่ดินนะคะ ประเภท นสสาม นส สาม ข เป็นเอกสารที่ไม่ใช่โฉนดที่ดินเช่นกันนะคะ ใช้สำหรับเป็นหนังสือรับรองสิทธิ์การครอบครองของเจ้าของ แต่ยังไม่ได้รับรองอย่างเป็นทางการนะคะ ถ้าหากจะต้องการซื้อขายก็ต้องรอประกาศจากราชการ สามสิบ วันค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ครุฑสีน้ำเงิน ก็คือหนังสือที่ดินสปกเป็นที่ดินจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะคะ ที่ดินแบบนี้ซื้อขายกันไม่ได้นะคะ จำนองและขายฝากก็ไม่ได้ด้วย เว้นแต่ว่าโครงการที่รัฐบาลจะอนุญาตให้เป็นพิเศษนะคะ เป็นที่ดินที่ราชการออกให้เพื่อให้เกษตรกรนะคะ ใช้ในการทำมาหากินเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ